สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับผมนักเรียนครับ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ เรื่องหัวข้ออะไรเอ่ย อ่านพร้อมกันเลยสิ
หลักการและวิธีการจัดแสดงดนตรีสากลในวาระต่าง
หลักการและวิธีการจัดแสดงดนตรีสากลในวาระต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ วิดีโอแรกนะครับ การแสดงดนตรีเขาเป็นยังไง เราดูแสงกับเพลงที่มันเร้าใจ แรกเลยไหมครับ นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแสดงในการใช้แสงสีเสียง กับฉากบนเวที ดูวิดีโอแรกก่อนวิดีโอแรกรู้สึกยังไงบ้าง มันดูเร้าใจใช่ไหมมาดูวิดีโอที่สองเป็นไง สังเกตไหมว่าการร้องเพลงช้าๆร้องเพลงที่เป็นประสานเสียงแบบนั้น มันเหมาะกับการร้องในโบสถ์ใช่ไหมครับเนาะมันเหมาะสมแล้วก็ที่นั่งของคนเป็นยังไงบ้าง นั่งเรียบร้อยใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาวงประสานเสียงตะกี้ไปเล่นบนเวทีนั้น แล้วไฟแบบแดงๆผาดขึ้นมา มันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมครับนะครับ เห็นไหมมันเกี่ยวกับความเหมาะสมในการจัดนะครับ แสงสีเสียงก็มีความสำคัญอย่างไรครับ มีความสำคัญอย่างไรทำให้สนุกขึ้นทำให้อะไรอีกมีอีกไหมทำให้น่าดู น่าดูน่าฟัง ครับ มีอะไรอีกไหมน่าเต้นใช่ไหมครับโอเคครับ ที่กล่าวมาก็ถูกต้องนะครับ และสุดท้ายล่ะเป็นยังไง นักเรียนพบเห็นอะไรบ้างในการแสดงดนตรี คราวนี้ครับ เนื้อหาของเราจะมีอยู่สองเนื้อหาใหญ่นะครับ หัวข้อแรกก็คือหลักการจัดการแสดงดนตรีสากล และวิธีการจัดแสดงดนตรีสากลในวาระต่างๆนะครับการจัดการแสดงดนตรีสากลนะครับ ถ้าเราสังเกตดูมันจะมีสามหัวข้อใหญ่ด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งก็คือต้องมี
เป้าหมาย
เป้าหมายครับ หัวข้อที่สองคือ
ต้องคำนึงถึงผู้ชมและโอกาสที่แสดง
เยี่ยมครับ แล้วก็สามคือ
ต้องจัดขนาด
ต้องจัดคณะหรือจะจัดงานเพื่อแสดงโชว์ นะครับเราจะต้องมีเป้าหมายในการจัดงานเสมอ นะครับยกตัวอย่างเช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมเนาะเราก็มีการจัดแข่งขันขึ้นมาเพื่อเพื่อแข่งขันใช่ไหมจัดตั้งเพื่อแข่งขันหรือแม้กระทั่ง เราอาจจะไปแถวตลาดเห็นการเปิดหมวกอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นการโชว์ใช่ไหมครับการแสดงโชว์ซะมากกว่า นะครับหรือบางทีจัดตั้งเพื่อเพื่ออะไรเพื่อความบันเทิงแล้วก็ได้เงินนิดๆหน่อยๆกลับมาบ้างยกตัวอย่างเช่นคอนเสิร์ตต่างๆรายการ Big Mountain หรือคอนเสิร์ตที่เขาเก็บบัตรเก็บตั๋วนะครับ เนาะอ่ะครับแล้วก็มาดูที่เป็นหัวข้อที่สองครับจะต้องคำนึงถึงผู้ชมและ ผู้ชมอะไรครับ และโอกาสที่จะแสดงนะครับยกตัวอย่างเช่น บางงานมีผู้ชมที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนแก่ เราก็ต้องเล่นเพลงที่ซอฟต์ๆเล่นเพลงที่ฟังแล้วสบายหูถ้าไปเล่นเพลงเหมือนคลิปแรกรับรองครับ หูแตกแน่นอนคนแก่อาจจะลุกขึ้นมาเต้นหรือเปล่าหรืออาจจะรำคาญใช่ไหมครับเนาะเราจะต้องเข้าใจถึงบริบทด้วยนะครับคำนึงว่าเป็นวงดนตรีประเภทไหนคนดูเป็นแบบไหน นะครับถ้าเป็นเด็กๆพวกเราถ้าเกิดเอา วงสุนทราภรณ์เล่นเพลงเก่าๆมันก็จะไม่สนุกใช่ไหมครับเนาะ นะครับอ่าและ ส่วนที่สามครับส่วนที่สามก็คือการจัดตั้ง คณะนะครับการจัดตั้งคณะนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นครับย้อนกลับมาต้องมีเป้าหมายต้องคำนึงถึงผู้ชมและโอกาสที่แสดงยกตัวอย่างเช่นนะครับครูเอาของโอเบกมายกตัวอย่างเช่นครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลย กีฬาสีใช่ไหมกีฬาสีที่เราผ่านมาใช่ไหมครับเรามีทั้งที่จะต้องมาแสดงโชว์ใช่ไหมครับต่างๆเห็นไหมครับว่ามันจะ เป็นการจัดเพื่อการแสดง นะครับแล้วก็แม้กระทั่งที่เป็น การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งไทยลูกทุ่ง ที่เป็นวันภาษาไทยที่ผ่านมาเห็นไหมครับเพื่อจะตั้งเพื่อเป็นการแข่งขันสนับสนุนให้เด็กๆได้แสดงความสามารถนะครับนี่ก็จะอยู่ในส่วนที่ต้องมีเป้าหมายคำนึงถึงผู้ชมและโอกาสที่แสดงนะครับในส่วนตรงนี้ นะครับ อ่ะคราวนี้ครับมาดู ในส่วน ที่จะต้องจัดตั้งคณะ งานทุกงานจะต้องมีการจัดตั้งกลุ่มหรือทีมงานขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทำให้การจัดงานนี้มั่วซั่วใช่ไหม นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับจะต้องมีผู้อำนวยการแสดงหรือผู้กำกับต้องมีคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่เลยคอยกำกับ นะครับแล้วก็มีการแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆสมมติเห็นไหมครับมีการแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มแล้วก็จะมีกลุ่มย่อยลงมาอีกนะครับจะมีกลุ่มย่อยลงมาอีกยกตัวอย่างเช่นฝ่ายการแสดง นะครับถ้าเป็นว่าก็จะมีแบ่งย่อย วาทยากร หรือ conductor ใช่ไหมถ้าเป็นดนตรีวงใหญ่ๆออเคสตราเห็นไหมครับคลิปที่สองเห็นไหมมีการมีวาทยากรกำกับการแสดง แล้วก็มีวงดนตรี บางวงก็จะไม่มีก็ได้อย่างเช่นวงประสานเสียงตะกี้จะมีแค่เปียโนแล้วก็ซออู้ นะครับมีนักดนตรี มีนักร้องนำนะครับมีหรือเป็นนักร้องประสานเสียงหรือบางคลิปอาจจะมีการแสดงการเต้นก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างเช่นวงหมอลำเห็นไหม วงหมอลำไม่จำเป็นต้องมีวาทยากรก็ได้ใช่ไหมครับก็จะมีวงดนตรีนักดนตรีนักร้องแล้วก็แดนเซอร์ใช่ไหมหรือนัก แสดงนะครับอ่าแม้กระทั่งฝ่ายธุรการครับ แผนกการเงินต่างๆเห็นไหมเขาเริ่มมีการแบ่งแยกเป็นระบบแผนกการเงินแผนกโฆษณาแผนก มวลชนสัมพันธ์แผนกรายการแสดงจัดการแสดงแผนกตั๋วแผนกจัดเวทีเห็นไหมครับอยู่ฝ่ายนี้แผนกจัดเวทีนะครับแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ครับฝ่ายเวทีครับก็จะมีผู้จัดเวทีคณะผู้จัดเวทีคณะผู้แสดง พวกช่างต่างๆฉากต่างๆนะครับช่างออกแบบต่างๆนะครับและสุดท้ายครับที่เป็นฝ่ายเขียนบทเพลงนะครับก็จะมีอยู่แค่สาม กลุ่มนะครับก็คือผู้กำกับเพลงผู้ออกแบบท่วงท่า นักร้องนักดนตรีนะครับเขียนบทว่านักร้องดนตรีจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง นะครับเนาะ นี่ก็คือการจัดตั้งคณะนะครับ สรุปแล้วมันจะมีสามอย่างใช่ไหมครับเนาะที่เป็นหลักการจัดการแสดงดนตรีนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือการคำนึง คำนึงถึงผู้ชม คำนึงถึงวาระโอกาสที่เราเล่น นะครับนี่คือการจัดการแสดงต่างๆนะครับอ่ะเราลองขยับไปอีก นะครับ สุดท้าย ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่ม สี่ถึงห้า คนแล้วก็เขียนรายละเอียดเติมรายละเอียดในงานปัจฉิมนิเทศอันนี้ใช้ความความคิดสร้างสรรค์เต็มที่แต่ให้อยู่ในกรอบ ให้อยู่ในกรอบของการจัดการแสดงดนตรีสากลนะครับเนาะ นะครับมันจะมีกรอบของมันเราสามารถดูรายละเอียดในหนังสือได้นะครับก็จะมีอยู่แค่ห้า ข้อนะครับแล้วก็ ฝั่งตรงนี้ครับก็จะเป็นการจัดตั้งคณะนะครับลองดีไซน์ดูซิว่า ลองเขียนชื่อชื่อ คนในโรงเรียนเรานี่แหละชื่อนักเรียนชื่อพี่น้องเราในโรงเรียนเราว่าใครที่จะสามารถ อยู่แผนกไหนได้ลองดีไซน์ออกมาดูความสามารถของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับลองดีไซน์ออกมาดู นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับแล้วก็ แผ่นชาร์ตตัวนี้นะครับ จะให้เขียน ที่เป็นลักษณะแผนผังในงานของเรางานปัจฉิมของเรานี่แหละนะครับงานปัจฉิมของเราว่าจะมีรูปแบบงานเป็นแบบไหน มี ฝ่ายจัดตั้งคณะเป็นอย่างไร และมี มีอะไร มีรูปแบบในงานจัดตั้งเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะแบ่งกลุ่มเลยครับผม ครับผม
เรียนคุณครูที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงไกรชาติ โพสุเนิน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุทธิพงศ์วงศ์มาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวันชัยพิมพ์แก้ว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบดินทร์
ชื่องานปัจฉิมนะคะก็คืออยากจบแต่ไม่อยากจาก ส่วนวันที่แสดงคือวันที่ สิบแปด ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่จัดงานโรงเรียนสโนวิทยาค่ะ ศิลปินที่จะเชิญมาในงานนะคะ มีวงลาบานูน สิงโตนำโชค และวงได้หมด
วิทยา ศิลปินรับเชิญในงานเนกาแฟศรีนคร กำหนดกำหนดการในงานวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานเริ่ม เก้านาฬิกาจนถึง สองนาฬิกา ในงานห้ามทะเลาะวิวาทห้ามดื่มเหล้า
เราจะมาสรุปกันดีกว่านะครับ เรื่องหลักการและวิธีการจัดแสดงดนตรีสากลในวาระต่างๆนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลย สิ่งที่สำคัญมากๆก็คืออะไรครับ ก็คืออะไร สิ่งที่สำคัญมากที่สุด เราคิดว่าน่าจะเป็นอะไร อะไรนะ ความสามัคคีใช่ไหมมันก็เป็นในส่วนหนึ่งนะครับของการจัด ตั้งคณะ เพราะถ้าไม่มีการจัดตั้งคณะไม่มีความสามัคคีก็ งานก็จะล้มเหลวใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคนร่วมงาน และในงานนั้นๆ เป็นงานประเภทไหน เราจะต้องคำนึงถึงทุกอย่างรอบตัวเราทุกเรื่อง ใช่ไหมครับ ตั้งแต่วงดนตรีที่เราจะเอามาเหมาะสมไหม ช่วงเวลาในการจัดงานเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันจะอยู่ในหลักการ หลักการจะมีกี่ข้อครับ หลักการมีกี่ข้อจำได้ไหมหลักการมีกี่ข้อครับ สี่ข้อ มีอะไรบ้างครับ หลักการ หลักการนะ หลักการนะ หลักการครับอลองเปิดดูซิหลักการ มีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่ง ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนใช่ไหมครับเนาะสองคืออะไร
ต้องคำนึงถึงผู้ชมและโอกาสที่แสดง
เห็นไหมครับ ต้องคำนึงถึงผู้ชมและโอกาสที่แสดง แล้วก็ที่สามคือ
ต้องตั้งคณะ
จะตั้งคณะนะครับนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญของหลักการนะครับ ส่วนวิธีการครับมีกี่แบบครับ วิธีการมี
สี่
มีสี่ใช่ไหมครับหนึ่งคือ
การแสดงของคอนเสิร์ตแบนด์
การแสดงของคอนเสิร์ตแบนด์นะครับ ที่สองคือ
การแสดง
ของนักเรียน
วงนักร้องประสานเสียงใช่ไหมครับสามคือ
การแสดงดนตรีนอกโรงเรียน
การแสดงดนตรีนอกโรงเรียนและ มีไหม
การแสดงดนตรีเพื่อกระจายเสียงทางวิทยุและออกอากาศทางโทรทัศน์
นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในคาบนี้นะครับครูอยากให้ทุกคนเนี่ยลองใช้จินตนาการของเราในการจัดงาน โดยที่อิงหลักการและวิธีการ เพราะในอนาคตเราจะได้ใช้แน่นอนในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น งานวันเกิดเราในอนาคต งานอะไรอีกงานบวชงานแต่งงานของเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่งานปัจฉิมที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนเรา นะครับ ทำให้เราได้คิดเป็นระบบด้วยนะครับ ในเรื่องหลักการและวิธีการ แต่ครูก็โอเคนะครับ ประทับใจหลาย ๆ คนที่ออกมานะครับ ไม่มีกลุ่มไหนผิด ไม่มีกลุ่มไหนผิดเลยนะครับ เพราะเราใช้จินตนาการของเรา นะครับอ่าผมมือตัวเองหน่อยครับผม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะสิ้นสุดหลักการและวิธีการนะครับ ในคาบหน้านะครับก็จะเข้าสู่การ ขับร้องเพลงสากลที่เป็นประเภทกลุ่มก็คือนัก เป็นลักษณะที่เป็นอ่านักร้องประสานเสียง นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้การอ่านโน้ตไปด้วย นะครับ แล้วก็ได้ฝึกจังหวะไปด้วย นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับหัวหน้าห้องเชิญครับ
เรียนนักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ครับ